ที่ฝรั่งเศสนะเนี่ย เรามาที่ฝรั่งเศสโอ้โหเต็มไปหมดเลยเห็ดเยอะแยะเลย เบลเลอร์เลย
สวยสวยด้วย
ดอกเดียวบานเท่ากะละมัง ว้า
ใหญ่
เบลเลอร์เลย
กว่าพี่
ไอ้นี่โอ้สวยสวยสวย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาเห็ดนะ
คืนให้
ดูสิสองยาย
คืนให้
นี่แล้วที่ฝรั่งเศสนะเนี่ย เรามาที่ฝรั่งเศสดูป่าสิเนี่ย มากับพี่นิดสองคนไปดูซิว่ามีเห็ดไหม โอเค เราไปดูกันนะ ถึงก็เห็นเลยนี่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  โบเล่ นี่ เจอแล้วนี่นี่นี่โบเล่กำลังออกลูก นี่ เก็บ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 
นี่ สัตว์นี่
อะไรพี่
สัตว์นี่ เห็ดอันนั้น
อ๋อ อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วค่อยตัดขา
โอเค โอ้ได้เห็ดไก่เยอะไอ้
เอกาเยอร์
เอกเย่
เห็ดปีกนกเห็ดปีกนก
เอก เย่ เอกเย่
อู้เจริญ
อ่ะ
เป๊ะเปิดเลยนะแม่เนี่ย เอาไปดอง เห็ดปีกนก นู่นนู่นนู่นทางโน้นไปอีกไปอีกอันนู้นไม่ ตัดขาตัดขา เบลเลอร์เลย
สวยสวยด้วย
ให้พี่สาวตัด กระเจ โอ้มันอิ่มน้ำ กัดจริงๆ
ไหน
อันนี้เน่าแล้ว มีหนอน
สวยด้วย
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นยังมีอีกยังมีอีกเก็บไปไปไป ไปเก็บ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  ไปดอง ดองขายกระปุกละ10 ฟรัง เดี๋ยวนะ นี่ มีอีกดอกเบ้อเร่อเลย ดอกเดียวบานเท่ากะละมัง
นี่ด้วย
เก็บไหม
อุ้ย อย่างเงี้ยเนี่ย
เดี๋ยวดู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  เดี๋ยว
สวยด้วยใหญ่ด้วย
ดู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 ว้า มันเลอะเลย
ใหญ่กว่าพี่อีกนะใหญ่กว่าพี่อีกนะ
เดี๋ยวโมเอาให้เอาให้
หน้า Pied-de-Mouton
นู่นไปเก็บนู่นตรงเก็บนู่นก่อน
หน้า Pied-de-Mouton
เดี๋ยวเก็บปีกนกมาก่อน ไอ้นี่ก็กินได้นะเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ย แต่ไม่เคยกิน
ไหน
แต่เขาบอกว่ากินได้
นี่ก็ไม่
นี่ Pied-de-Mouton นี่นี่
อ๋อ
นู่น
อู
เปียมุตอ้ง
เต็มเลย ยะ
Pied-de-Mouton
อันนี้กัดยานี่ออกได้จึงแล้วนั่น
กัดตัวนะกัดตัวนะเนี่ย Pied-de-Mouton
กัดเกินตรงนี้ มาจึงจับคอนะ
โอ้เห็ดผึ้งหวาน เจอดอกเดียวเนี่ยอุ้ยตันตะแงกเลยนี่ อู้สวยสวยสวย เต็มไปหมดเลยดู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  ดูสิ เต็มนู่นนะเต็มไหนเต็มหนึ่งนู่นนู่นนู่นขาวๆเนี่ยไม่รู้เห็ดอะไร เนี่ย เห็ดอะไรใครรู้จักช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ ว่านี่คือเห็ดอะไรสีขาว อันนี้ Pied-de-Mouton นะคะ เนี่ย เยอะแยะเลยเห็ด Pied-mouton โอ้ย งัดเอาก็ได้เนี่ย สวยเชียว กำลังอ่อนๆ นี่รถไฟนี่โตปารีส ยังจีหันนี่ให้โตปารีส Pied-mouton ให้ดู Pied-mouton เขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดหนังไก่เหรอ เห็ดหนังไก่นะคะเนี่ย โอ้ เยอะแยะไปหมด
บานห้อง
เห็ดหนังไก่
นี่เฮาหนังไก่
มาเก็บกับพี่แก พี่แกไม่ค่อยรู้จักเห็ดเท่าไหร่ แกรู้แต่ว่าแกจำชื่อไม่ค่อยได้ แกก็จะบอกเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไร แกก็จะถามตลอด ต้องคอยบอกแก เดี๋ยวแกจะเก็บเห็ดผิดไป
นางจะห่วงด้วย มาเถอะนี่ ถ้าไปเก็บก็คนอย่าไปเก็บคนเดียวนะพานาพลอยไปด้วย นาง
แกไม่ค่อยรู้จักเห็ด เห็ดหนังไก่ อุ้ย งัด
นางเคยพ่อเมียไทยแก
เห็ดหนังไก่ กำลังขึ้นตุมุติมิอีก หมด อันนี้ Chanterelle จีคอนทำแต่ความสะอาดแล้วนะ แต่เดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ ใส่ช่องฟิตไว้ เอาไว้กินเวลา หน้าหนาว ไม่ต้องซื้อเขากิน เนี่ย อันนี้ Pied-mouton Pied-mouton นี่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะเนี่ย แต่ว่าภาษาบ้านเราก็เรียกเห็ดหนังไก่ อันนี้ก็ โอ้ย ทำไมมันมืด เนี่ย ได้มาหน่อยนึง ครึ่งตะกร้า เนี่ย อันนี้เขาเรียก Chanterelle ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียก Chanterelle orange เป็นสีส้ม เนี่ย โอ้ย เอามาสว่างๆ เลย นี่ เป็นสีส้ม Chanterelle
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ